ข้าวกล่อง ข้าวกล่องอีกแล้วเหรอ ถึงว่าแม่พี่ชอบบ่นเธอ
วันนี้หนูยุ่งจริงๆพี่
ถ้าเป็นแม่พี่นะไม่มีทางยอมให้พี่กินข้าวกล่องพวกนี้หรอก นี่เราเธอไม่รู้เหรอว่าข้าวกล่องพวกเนี้ย สกปรกจะตายกินลงไปได้ยังไงก็ไม่รู้
งั้นรอหนูแก้ไฟล์ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะหนูไปทำให้ใหม่
วันๆเธอก็แต่ทำงานทำโอทีอยู่นั่นน่ะ แล้วเธอจะมีเวลาที่จะใส่ใจดูแลบ้านได้ดีได้ยังไงอะฮะ แม่พี่อะพูดอยู่เสมอเลยนะ เป็นผู้หญิงอะไม่ต้องทำงานเก่งขนาดนั้นก็ได้ เธอรีบไปลาออกจากงานช่วยๆของเธอเลยนะ จะได้มีเวลาใส่ใจดูแลบ้านนี้แล้วก็พี่ดีกว่านี้หน่อย ไปไหนอ่ะไม่กินข้าวก่อนเหรอ แล้วช้อนอ่ะ โอ้ย กินลงได้ยังไงทุกวัน โอ้ย ปาล์ม นี่มันอะไรของเธอเนี่ยกุ้งแค่ 4-5 ตัวเนี่ย 3,000 กว่าบาทเลยเหรอเธอซื้อมันไปได้ยังไงเนี่ย
ก็แม่หนูชอบกินอ่ะก็เลยว่าจะซื้อไปฝากสักหน่อย
นี่ แม่พี่ยังไม่เคยกินกุ้งราคาแพงขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เธอนี่สปอร์ตกับแม่เธอจังเลยนะ
อย่าบอกนะว่านี่แม่พี่ต่อว่าหนูอีกแล้วอะ
ทำไมเหรอ ถ้าแม่พี่จะว่าอะไรหนูแล้วอ่ะหนูมีปัญหาอะไรเหรอ
หนูตั้งใจทำงานเก็บเงินและเงินที่ซื้อไปเนี่ยมันก็เป็นเงินของหนู หนูก็แค่อยากซื้อของตอบแทนพ่อแม่บ้าง แล้วยังไงอ่ะหนูต้องมาขอความอนุญาตจากพี่งั้นเหรอ
เดี๋ยวนะ เงินของหนู เงินของหนูก็เงินของบ้านเราหรือเปล่าปาล์ม แล้วปาล์มไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ย แล้วอีกหน่อยถ้ามันมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาพี่จะไปเอาเงินจากไหนอะ
กุญแจรถอยู่ไหนหนูจะเอากุ้งไปให้แม่
พี่ขายรถไปแล้ว
ฮะ ขายแล้ว
ก็ พ่อกับแม่พี่อยากได้บ้านใหม่ไงแล้วพอดีมันขาดเงินอยู่นิดนึง พี่ก็เลยเอารถไปขายแล้ว แล้วก็เอาเงินไปให้แม่พี่ ก็ยังไงเราก็เป็นบ้านเดียวกันอยู่แล้วนี่
นี่พี่ทำบ้าอะไรลงไปอ่ะ นั่นมันรถหนูนะ ทำไมคิดจะขายคิดจะอะไรทำไมไม่คิดที่จะปรึกษากันบ้าง
ปาล์มหมายความว่ายังไงฮะ แม่พี่อ่ะสอนพี่อยู่ประจำเลยนะ ทุกวันเนี้ยตามท้องถนนที่เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยๆเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงขับทั้งนั้นแหละ ที่พี่ขายรถหนูไปเนี่ย พี่หวังดีกับหนูด้วยนะ เดี๋ยวดิ แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะ ปาล์ม นี่ปาล์มเธอดูนี่ก่อน พี่อุตส่าห์ลงทุนไปซื้อบัตรรถไฟฟ้ารายปีมาให้เธอนะ เดี๋ยวนี้นั่งรถไฟฟ้าสะดวกจะตาย รถก็ไม่ติดด้วย
พี่ช่วยทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะ หนูแต่งงานกับพี่ไม่ได้ถูกขายให้พี่ แล้วการที่หนูจะซื้อข้าวกล่อง ซื้อของกินของใช้ให้แม่ ขับรถไปทำงาน มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เลย
ปาล์ม แต่เราแต่งงานกันแล้วนะ ก็หนูยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่นั่นแหละ แม่พี่อ่ะบอกกับพี่เสมอเลยนะ ว่าอยากให้เราอ่ะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข
แล้วการที่พี่เอารถหนูไปขายแล้วซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่พี่ เนี่ยเหรอ คือการใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะ
ปาล์ม นั่นแม่พี่นะ ท่านคือแม่ของเรานะ
ใช่ แม่พี่ก็คือแม่ของเรา แล้วแม่หนูล่ะ ไม่ใช่แม่ของเรางั้นเหรอ ต่อให้หนูใช้เงินเป็นแสน ซื้อของให้แม่ของหนูอะ หนูก็ใช้เงินของหนูเอง งานของหนู รถของหนู ไม่มีใครมีสิทธิ์มาพูดอะไรทั้งนั้น
ปาล์มเดี๋ยวสิปาล์ม ปาล์ม ปาล์ม เดี๋ยวที่ปาล์ม อะไรของเธอเนี่ยเรื่องเล็กน้อยแค่เนี้ย เธอถึงกับต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านเลยเหรอเธอเล่นใหญ่ไปหรือเปล่าปาล์ม อีกอย่างนะที่แม่พี่พูดทั้งหมดอ่ะก็เพราะหวังดีไง
หวังดีงั้นเหรอ งั้นก็ช่วยหอบความหวังดีนะ แล้วใส่หัวไปซะ
โอ๊ย ปาล์มเดี๋ยวสิ นี่เธอทำอะไร เธอมีสิทธิ์อะไรมาไล่พี่อ่ะ นี่มันบ้านพี่นะ
ก็ใส่ผิดที่บ้านหลังเนี้ยแม่หนูเป็นคนซื้อไง แล้วแม่หนูก็สอนมาตลอดเลยนะว่าให้รู้จักอดทน แต่ถ้าผู้ชายมันเฮงซวยเกินไปอ่ะ ก็ไม่ต้องทน
ปาล์ม ปาล์ม ข้าวกล่อง ข้าวกล่องอีกแล้วเหรอ ถ้าเป็นแม่พี่นะ ไม่มีทางยอมให้พี่กินข้าวกล่องพวกนี้หรอก
คนเราอดทนได้แต่ก็ไม่ตลอด
นี่มันอะไรของเธอเนี่ย กุ้งแค่ 4-5 ตัวเนี่ย 3,000 กว่าบาทเลยเหรอ
ยอมได้ แต่ก็มีขีดจำกัด
ทำไมอ่ะ ถ้าแม่พี่จะว่าอะไรหนูแล้วอ่ะหนูมีปัญหาอะไร
รักได้ แต่ก็เหนื่อยเป็น
แล้วปาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ย
หวังได้
แล้วอีกหน่อยถ้ามันมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาพี่จะไปเอาเงินจากไหนอ่ะ
แต่ก็มีท้อ ทุกสิ่งมีขีดจำกัดเป็นของตัวเอง
ปาล์ม